สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึง EP ที่ 20 กันนะคะ พูดถึงเรื่องพิธีปัสกานะคะ คนอิสราเอลดำเนินชีวิตไปด้วยความปลอดภัยภายใต้การดูแลอารักขาจากพระเจ้า ในขณะที่คนอียิปต์ต้องอยู่ภายใต้ความทุกข์ยากลำบาก และการถูกทำลายจากภัยพิบัตินานาประการ และเดี๋ยวนี้คนอียิปต์ทั้งหมดก็เกิดมีความกลัวต่อพระเจ้าของคนอิสราเอล และกลัวโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้า โมเสสพูดกับคนอิสราเอลว่าพระเจ้าจะนำภัยพิบัติอีกหนึ่งอย่างมาสู่คนอียิปต์ และหลังจากนั้นคนอียิปต์จะให้พวกท่านออกไปจากที่นี่ได้ ดังนั้นให้ท่านจัดเตรียมผู้คนในครอบครัวของท่านและเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเคลื่อนขบวนออกจากประเทศอียิปต์ และในเวลาเที่ยงคืนพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์เดินผ่านแผ่นดินนี้ และจะฆ่าลูกชายหัวปีของคนอียิปต์สิ้นทุกครัวเรือน แต่ส่วนครัวเรือนของท่านจะได้รับความปลอดภัย ถ้าท่านทำตามคำสั่งของเราอย่างเคร่งครัด ทุกๆครัวเรือนได้ฆ่าลูกแกะของพวกเขาและเอาเลือดของลูกแกะนั้นมาทาที่ทางเข้าประตู คือทาไว้ที่วงกบทั้งสองข้าง และไม้ด้านบน และไม่มีใครออกจากบ้านของเขาเลย เพราะคืนนี้จะมีการเลี้ยงปัสกาของพระเจ้า ในคืนนั้นมีเสียงร่ำไห้ดังทั่วแผ่นดินอียิปต์ เพราะลูกคนหัวปีของทุกครัวเรือนจะตายทั้งหมด แม้กระทั่งราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้เป็นกษัตริย์ของอียิปต์ก็จะต้องสิ้นพระชนม์ด้วย พวกเขารู้ว่าสิ่งนี้มาจากพระหัตถ์ของพระเจ้า คนอียิปต์ทุกคนมีความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เนื่องจากพวกเขาเห็นลูกหัวปีของทุกคน ทุกครัวเรือนตายทั้งหมด ดังนั้นฟาโรห์จึงส่งผู้รับใช้ให้ไปหาโมเสส และบอกว่าพวกเจ้าจงรีบออกจากเมืองนี้ไปเถิด และนำทรัพย์สินสิ่งของที่พวกเจ้ามีเอาไปให้หมด อย่าให้หลงเหลือสิ่งใดไว้ และขอพวกเจ้าจงอธิษฐานขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้พวกเราด้วย ดังนั้นเช้ามืดคนอิสราเอลจึงอพยพออกจากประเทศอียิปต์ที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินนี้มาเป็นเวลาถึง 400 ปี พระเจ้าได้เสด็จนำหน้าฝูงชนของคนอิสราเอลในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆ และตอนกลางคืนด้วยเสาเพลิง จบแล้วค่ะ พิธีปัสกานะคะ มีคำถามสำหรับเด็กๆนะคะ วันนี้มี3ข้อเหมือนเดิมค่ะ คนอิสราเอลทำอะไรไว้ที่วงกบประตูด้านใน ด้านข้าง และด้านบน และข้อ 2 ทำไมพวกเขาจึงต้องทำอย่างนั้น ทำเพื่ออะไร ข้อ 3 ใครเดินผ่านหมู่บ้านของคนอียิปต์ในตอนเที่ยงคืน และมีข้อพระคัมภีร์สำหรับผู้ปกครองนะคะ อยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 7 พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัสกาของเรา ก็ถูกฆ่าบูชาเสียแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะคะ อาเมนค่ะ